Battle of the Year Thailand หรือ โบตีไทยแลนด์ ร่วมมือกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด จัดกิจกรรมสิงห์โซดา Battle of the Year ภายใต้ชื่องาน The Ultimate Street Festival on Earth สองพันสิบสี่ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักเต้นในแต่ละประเภทการแข่งขัน เพื่อสานต่อความฝันของน้องๆ บีบอยไทย ในการก้าวไปประกาศศักดาในเวที บีบอยระดับโลก ตามสโลแกน ซ่าให้สุด อย่าหยุดฝัน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้ทางโบตีไทยแลนด์ได้มีการเพิ่มประเภทการแข่งขันออกเป็น Cover Dance Street Dance B-Boy และ Hip Hop และความพิเศษของปีนี้อยู่ที่ ทีมที่ชนะการแข่งขันเต้นประเภท B-Boy จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมเข้าแข่งขัน Battle of the Year South Asia เพื่อคว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนเข้าไปชิงแชมป์ระดับโลก ที่ประเทศเยอรมนีในเดือนตุลาคม ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมการแข่งขันได้ภายในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ณ ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน